สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งจะพาไปดูงานสร้างอนาคตไทย 2020 ซึ่งมีการจัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งจังหวัดสงขลานั้นเป็นจุดศูนย์กลางของกลุ่ม อันประกอบไปด้วยจังหวัดสงขลา สตูล ยะลา ปัตตานี และจังหวัดนราธิวาสนะคะ ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการเชื่อมโยงระบบคมนาคมขนส่งทั่วทั้งประเทศไทย แล้วก็เชื่อมต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียและสิงคโปร์อีกด้วยค่ะ งานนี้มีการจัดขึ้นเนื่องจากต้องการเผยแพร่สร้างความรู้ความเข้าใจ และแสวงหาความร่วมมือจากท้องถิ่นต่างๆทั่วทั้งประเทศ ซึ่งจะเข้าสู่การพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการคมนาคมพร้อมๆกัน และจะเห็นผลในอีก 7 ปีข้างหน้า ไปดูข้อมูลต่างๆ ที่มีการจัดแสดงผ่านนิทรรศการและมัลติมีเดียต่างๆที่น่าสนใจในงานนี้กันค่ะ และตอนนี้ดิฉันอยู่กับท่านดร.จุฬาสุขมานพท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรกระทรวงคมนาคมค่ะ สวัสดีค่ะดร.จุฬาค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พอจะฉายภาพให้ประชาชนเห็นได้ไหมคะว่าในแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาที่เรียกกันว่าสร้างอนาคตไทย 2020 เนี่ยมันจะเปลี่ยนโฉมเรื่องระบบการคมนาคมของประเทศไปขนาดไหนคะ
คือเราในหลักในเชิงแผนเนี่ยเราอยากจะให้ประเทศเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมของอาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่จังหวัดที่มีอยู่ใกล้ๆชายแดนเนี่ยเขาจะมีด้าน
ค่ะ
มีหน้าที่เป็นมีบทบาทเป็นประตูนะครับอย่างเช่นกลุ่มจังหวัดอย่างทางใต้โดยเฉพาะอย่างที่สงขลาเนี่ยนะครับเขาจะมีด่านพรมแดน
ค่ะ
ใหญ่ๆที่ไปกับมาเลเซียเนี่ยเราก็พยายามพัฒนาด่านพรมแดนให้ดี
ค่ะ อย่างสะเดาอย่างอะไรแบบนี้ค่ะ
นะครับ อย่างสะเดาเนี่ยฮะเพราะอย่างในกรณีในส่วนตอนใต้เนี่ยฮะเราทำด่าน2ด่าน ที่เป็นสำคัญก็คือเอาที่สะเดากับที่ด่านบ้านประกอบในเขตจังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นด่านคู่สามารถจะเป็นประตูสู่ภาค
ค่ะ ค่ะ
ใต้เนี่ยทะลุไปมาเลเซียได้โครงสร้างพื้นฐานทางเรื่องคมนาคมเนี่ยปกติแล้วทำไปมันก็เป็นทางเป็นสนามเพื่อให้อย่างอื่นตามมานะครับมัน
ค่ะ
ประชาชนคงจะเห็นว่าทุกครั้งที่ตัดถนนเข้าไปเนี่ยมันจะมีความเจริญเติบโตสองฝั่งถนน
ตามถนนเลย
ตามถนนไปเลย
ค่ะ
ลักษณะนั้นทั้งลักษณะของถนนเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นเลยสองข้างทางมันจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ทางใต้นะฮะจะมีพื้นฐานก็จะมีเกษตรบ้างอย่างพวกยางนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ท่องเที่ยวด้วยพวกนี้ฮะแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีจุดขายของตัวเองอยู่ระยะเวลาที่เรามีอยู่ทุกคนมี
ค่ะ
24 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับแต่การเดินทางที่เคยใช้เวลา 2 ชั่วโมงจะไปเนี่ย กับการใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงที่จะไปเนี่ยมันทำให้เกิดความต้องการที่จะไปแตกต่างกัน โครงสร้างพื้นฐานนะเป็นสิ่งที่เราส่งไปให้ทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ด้วยกันหมดนะครับแต่การที่รัฐบาลพยายามจะเดินทางไปบอกประชาชนเนี่ยเราคิดว่าเราพยายามจะกำหนดระยะเวลาบอกให้ประชาชนว่าอีก7
ค่ะ
ปีเนี่ยสิ่งเหล่านี้ จะเกิดขึ้นที่หน้าบ้านเขา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่องค์ประกอบที่สำคัญที่สุดนะครับเขาต้อง มาใช้ประโยชน์โดยการเริ่มใน7 ปีคู่ขนานกันไปนะฮะสมมติเราจะเริ่มก่อสร้างกันวันสมมติว่าวันพรุ่งนี้อีก 7 ปีเจอกันเนี่ยประชาชนในพื้นที่ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ต้องปรับตัวยังไง
อย่างน้อยวันอันแรกเนี่ยเขาจะต้องรู้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นเขาจะต้องปรับตัวเขาต้องพยายามที่จะอาศัยศักยภาพที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่บ้านเขาเนี่ยมาทำเพื่อให้รู้ว่าเราจะทำอะไรกับดีกับสิ่งที่เหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นอันนี้ฮะเป็นสิ่งสำคัญที่เราอยากจะให้ประชาชนรับรู้ว่าที่เราทำจะทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
เราคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่การเกิดจะเกิดขึ้นได้แน่หรือไม่แน่เนี่ยขึ้นอยู่กับท้องถิ่นขึ้นอยู่ประชาชนจะตักตวงประโยชน์ที่เกิดขึ้นได้แค่ไหน
ค่ะ และนี่ก็คือ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ สามารถพูดคุยประเด็นนี้หรือแนะนำรายการได้ตามช่องทางสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ